นะคะท่านผู้ชมเซียนเพิ่นกำลังตัดผมอยู่นะคะรอไปอีกสักครู่นะคะท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่าเลขเพิ่นจะเปลี่ยนนะคะย้ำตัวเลขสักวันงวดนี้ มาเบิ่งบรรยากาศ ลุงเพิ่นตัดผมกันเด้อนะคะ เพิ่นบอกว่ารอก่อนนะคะท่านผู้ชม เออ <laughs> ทางเพิ่นหวยรัฐบาลเพิ่นก็บ่ถูก <laughs> เพิ่นซื้อ43เพิ่นว่าออก42นะคะ มึงเซียนเพิ่นตัดผมไปซะก่อนนะคะคุณผู้ชม นี่กันเป็นหน้าบ้านของคนนะคะ หน้าบ้านของเซียนเพิ่น เอาเวลามาตัดนี่เพิ่นคือว่าส่งไหนเจ้าซี่ใส่นี่บ่ ซี่ใส่รูปภาพนี่บ่ โอ้นะคะท่านผู้ชมผู้ใดมักส่งใดนะคะเขาก็สิมาซี่อยู่หม่องนี้นะคะเดี๋ยวลุงเพิ่นจะเฮ็ดตาม โอ้ส่งนี่โอ้ส่งนี่นะคะ
บ่แม่นเดี๋ยวไปเสียแล้วโอ้ย
ส่งไหน ซี่ส่งไหนนี่บ่โอ้เพิ่นเจ้าส่งนี่เออ นี่นะคะโอ้อย่าเฮ็ดผิดส่งให้เพิ่นนะเจ้าต้องย้ำโอ้เพิ่นว่าเจ้าเสี่ยวส่งนี่บ่ นี่นะคะตัวอย่างทรงผม เป็นของทีมฟุตบอลนะคะ ผู้ใดต้องการจะเอาทรงใดนะคะต้องมาสี่ตรงนี้ซะก่อน เด็ก50 บาทร่องทรง40นะคะ นี่นะคะวิธีตัดผมลุงเซียนคนเก่งนะคะ <laughs> โอ้แสดงว่าผู้ใดมาตรงมาสี่เนี่ยตลอดเด่นเนาะ
ครับ
โอ้นะคะท่านผู้ชม เราคือเฮ็ดดีค่ะ เบิ่งไปก่อนนะคะ นะคะพอตัดผมแล้วนะคะก็ไปติดตามเลยนะคะติดตามตัวเลข เพราะขอละมักส่งผมเหมือนเซียนฟุตบอลโอ้ยังก็ ทีมฟุตบอลนี่แม่มางามแต่เนาะผู้ใด นี่นะคะ ทรงผมผู้ใดอยากได้ทรงใดเลือกนะคะ ไปติดตามตัวเลขเลยนะ ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ ท่านผู้ชมนะคะส่องเขียวพารวยนะคะ มื้อนี้นะคะแอดมินก็จะมาย้ำตัวเลขนะคะเลขลาวเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชม เลขลาวเซียนใบ้นะคะ แอดมินถามเพิ่นว่าเราเข้าใจวันที่ว่าเลขจะออกตัวไหนแอดมินบอกว่าเพิ่น วันที่4/4นะคะ แต่ว่าเซียนเพิ่นก็ยังบ่น่าเข้าใจ แอดมินก็เลยมาหาให้เซียนเพิ่นย้ำตัวเลขนะคะท่านผู้ชม นี่บ้านเพิ่นนะคะมันอยู่คนเดียว ไปจะไป คนที่นี่ลงนะลูก โอ้เสร็จแล้วเพิ่นวาดภาพโอ้ยภาพเหมือนเพิ่นนะคะท่านผู้ชม นี่เพิ่นวาดเองนี่นะนี่เซียนใบนะคะแต่รูปเพิ่นเป็นบ่าวนะคะท่านผู้ชม นี่รูปเซียนใบ อันนี้ ก็รูป
ไม่หลอนไม่เลิก
ครอบครัวนะคะอันนี้ก็มันมีแอดมินก็มี
ภูมิใจเสนอ พูดกระสือ
แต่สามีก็เสียไปแล้วนะคะ
ยายจัน
ตั้งแต่หลายปีแล้ว เบิ่งรูปภาพที่เพิ่นวาดภาพเหมือนไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชม
ย้อนไปในสมัยก่อน ซึ่งยังไม่มีการแพทย์
ชม บ้านเซียนใบก่อน
เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูเหมือนว่าจะมีแค่ยาต้มกับว่านสมุนไพรตางๆเท่านั้น
นี่ค่ะเพิ่นอยู่คนเดียว จะไปผ่อนเสียงลงอีกหน่อยเร็ว่
ซึ่งถ้าพูดถึงคนในสมัยนั้นแล้วก็จะมีร่างกายสูงใหญ่แข็งแรงกำยำและไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยเท่าไหร่นัก
ผ่อนเสียง นี่นะคะเอาไม่เอา
ซึ่งหมอในสมัยนั้นก็ดูเหมือนว่าจะมีแค่หมอผี
นี่นะคะเดี๋ยว ให้สื่อสารกับคนกัน
เวลาคลอดลูกก็เห็นว่าจะมีแค่หมอตำแยเพียงเท่านั้น
มาตัดผมมาจ้ะ
ที่ช่วยคุ้มครอง
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเด้อ
ยายจันเป็นหมอผีที่เก่งคนหนึ่งที่ชาวบ้านให้ความนับถือ ทั้งในเรื่องยาต้มสมุนไพรและวิชาอาคม
ทุกคนมาตัดผมนะคะท่านผู้ชม
แต่พักหลังๆยายจัน
ปัญหาอุปกรณ์นะคะเพิ่นย้ำตัวเลขกัน
เริ่มที่จะไม่รับรักษาใคร ด้วยความที่เริ่มแก่ชรา
ตามเซียนไปก่อนนะคะ
และเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยครั้ง ในสมัยนั้น
หวยรัฐบาลไทยเลขของเซียนเพิ่นกะ เพิ่นเจาะ43 45 47 42เพิ่นบ่ได้เจาะนะคะท่านผู้ชมเลขเซียนกับไก่เคียงนะคะหวยรัฐบาลไทยนี่โอ้ยแม่นดีนะคะท่านผู้ชม นะคะมาติดตามมันก่อนอันนี้เลขลาวเพิ่นโอ้เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ดีค่ะเนาะ นี่นะคะ ย้ำตัวเลขนะคะ นี่เดี๋ยว เพิ่นบอกว่า เปลี่ยนใหม่ว่าซั่นนะคะท่านผู้ชมที่จังใดบ่รอเบิ่งก่อนนะคะ มันคือเห็นงามแท้ แปลกกว่าที่นี่ อันเลขอันเพิ่นว่าเลขไทยออกอีหยังเนาะเดี๋ยวนะคะท่านผู้ชม เนาะโอ้นะคะ สงสัยสีเด่น8เด้อค่ะ เด่น8นะคะ385 98 18 38ถ้าเกิดผู้ใดว่าชอบนะคะเพิ่นก็บ่ให้จับเอาบ่ โอ้ยนะคะเพิ่นว่าให้จับ เดี๋ยวนะคะให้ เสี้ยนเฮ็ดแป๊บนึงก่อน มีคนมารอตัดผมนะคะ เลข8ฝากเป็นแนวทางเด้อนะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณหวยกับมีเขามีหลุดนะคะ บางครั้งกับเขาบางครั้งกับซุยบางเที่ยกับว่าเขานะคะท่านผู้ชม งวดว่าหันของเซียนใบเพิ่น78นะคะออก79นะคะ โอ้เขาออก78งวดว่าหันเซียนเพิ่นกะ บ่เป็นหมื่นๆนะคะเพิ่น ลงทุนหลายนะคะอู้เกือบของเพิ่นนะคะ งวดนี้อีหยังอีกเนาะ เดี๋ยวกันนะคะ นี่บ่ โอ้ ล่างโอ้ข้างหน้าโอเค มันจะฝ่า เด่นสุดๆเพิ่นบ่นี่นะคะ มันสิฝ่าไปตัดผม แล้ว <laughs> ใส่เห็นกันฮะ โอ้ฟันธงนะคะท่านผู้ชม <laughs> ฟันธงตัวนี้บ่ นี่บ่ โอ้นะคะฟันธงเลยนะคะงวดนี้เข้ามาล้านเปอร์เซ็นต์มัน ยกโป้ง นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะขอฝากตัวเลขเด้อนะคะเดี๋ยวคุณทุนเขาไม่ไกลก่อน เด่นสุดๆเพิ่นนะคะตัวร่องนะคะ นี่นะคะ เอาเอียงอีกบาทนี่ เอา เอียงอีกบาทนี่มึงซะก่อน โอ้วิ่งนะคะ วิ่งอันนี้บอกวิ่งตัวนี้บอก วิ่งบนนะคะ โอ้บนล่างของคนนะคะบัดที่มันยังบัดนี้8โอ้ <laughs> แสดงว่าเด่นสุดๆนะคะเพิ่นยกโป้ให้เลยนะคะงวดนี้นะคะ อันเด่นวิ่ง8นี่นะคะท่านผู้ชมโอ้ยนะคะประเทศไทยเบิ่งเลขวิ่งเลขเด่นเพิ่นนะคะเจาะ84 85นะคะ นี่เด้อนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะเพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภในวันที่4/5/65นะคะท่านผู้ชมคะอันนี้เพิ่นย้ำตัวเลขนะคะ โอ้เพิ่นมักตัวนี้อันนี้บอกก็อันนี้บอก โอ้นะคะท่านผู้ชมคะเพิ่นมักตัวนี้กับตัวนี้ นี่นะคะขอฝากตัวเลขไว้เด้อนะคะท่านผู้ชม เพิ่นคือเฮ็ดวิ่งบนล่างแสดงว่าสิเป็น84 85ตัวเด่นเพิ่นเด่นเนาะนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะขอฝากตัวเลขนะคะ